อัดวิดีโอไว้นี่หว่า โอ้ เดือนกับ1 วันนะ น้องจัดมิน
2 เดือนนี่
2 เดือนกับ1 วันนี่หว่าอุ๊ย อุ๊ย ไอเค้ก ไอเค้ก ป๊าป๊าไปไหน ป๊าป๊ามาหาหนูเปล่า ป๊าป๊ามาหาหนูแล้วเดี๋ยวป๊าป๊ามาใหม่ตอนเย็นเนาะ
มันหอมเปล่าวะ
หอมบอกไหมลูก
<laughs>
หอมหอมหอมตอนจะกลับนะ หอมมา หอมเลย ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล
มามี เรียกนะ
มามี่อยู่ไหนมามี่อ่ะมามี่ มามี่อยู่กรุงเทพละ มามี่กลับกรุงเทพวันนี้แล้วนะไปตั้งแต่เช้าแล้ว เดี๋ยวมามี่ซื้อกำไรมาให้หนูนะ นะเอาป่ะ
อืม อืม <laughs> ซื้อจ้อยซื้อจ้อย
มามี่เอากำไรเอาสร้อยเอาจ้อยจ่อยนะ นะ เอาเปล่า มามี่ปากงู